สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว แว่นตาแห่งการล้างแค้น เฮ้ย คือแว่นตาว่ายน้ำนี้นะครับ มาจากแบรนด์ที่มันเป็นที่หนึ่งในใจผมอะเพราะชอบมากแล้วก็ มันมีแฟชั่นมาผสมผสานด้วยอะ Speedo Vengeance Mirror Goggles ตัวนี้นั่นเอง คือตอนแรกนะผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยชื่อมันแปลว่าอะไรวะ Vengeance ก็เลยลองไปหาดูครับ สรุปว่าแปลว่าการล้างแค้น เฮ้ยมันดูไม่ใช่แบบ ดูไม่ใช่คนดีอะ <laughs> มันดูไม่ใช่คนดีเลย มันน่าจะชื่อแบบเฮ้ยชัยชนะอะไรเงี้ย victory อะไรเงี้ย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้โฆษณานะ ไม่ได้รับการสนับสนุนจาก Speedo เลยนะ แว่นตัวนี้เนี่ยถ้าดูจากในคลิปเนี่ยจะเห็นตั้งแต่ตอน swim ท่ากบมั้ง แต่ว่าจริงๆอะผมใส่มาตั้งแต่ช่วงที่ไปเกาะเต่าแล้ว ตอนที่ทำคลิป Scuba Diving นะครับ แว่นตัวนี้แหละก็คือเอาไปลงน้ำทะเลมาเลย ไปลงมา2ครั้งแล้ว ก็คือมีที่เกาะเต่าที่หนึ่งแล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็คือตรงภูเก็ต เอาละครับเข้าเรื่องนะครับ คือมันมี 2 แบบ มันจะแบ่งเป็น mirror กับไม่ mirror นะครับ mirror ก็คือเคลือบประหลอดมา แล้วก็ไม่ mirror เนี่ยก็คือไม่ได้เคลือบประหลอดนะ รุ่นนี้คือมันมีสีเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นนี่ อันนี้ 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 นี่ อันนี้ นี่ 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 แต่ละสีก็แปลกๆนะ ไม่ค่อยได้เห็นในพวกแว่นตาว่ายน้ำสักเท่าไหร่ เพราะว่าแว่นตาว่ายน้ำส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแบบ plain ๆนะ สีขาว สีดำ สีเทา ลองซื้อดูให้ดีนะ เพราะว่ามันจะแบ่งมีทั้งรุ่นของผู้ใหญ่เนาะ ผู้ใหญ่น่าจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ แล้วก็มีของเด็ก อุปกรณ์ต่างๆอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเล็กลงตามไซส์แล้วก็ขนาดของผู้ใหญ่กับเด็กนะครับ Speedo เนี่ยเขาจะมีแบ่งเกรดของแว่นว่ายน้ำออกเป็นในหลายหลายแบบนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในรุ่นเกรดที่ใช้แข่งขันได้นะครับ เพราะว่าได้รับการรับรองจากฟีน่าเรียบร้อย ถ้าสมมุติว่าเราไปแข่งรายการที่มันเป็น international หรือว่าพวกที่มันเป็นทางการมากๆ แล้วอุปกรณ์ว่ายน้ำของเราเนี่ยไม่ได้ผ่านการรับรองโดยฟีน่าเนี่ยเขาจะให้เราไปเปลี่ยนเลยนะครับ เขาจะไม่ให้เราแข่งเลย โดยเอกลักษณ์ของแว่นตาว่ายน้ำสำหรับรุ่นที่ใช้แข่งขันนะครับ เขาจะถูกออกแบบมาให้ลู่น้ำมากกว่าปกติ มากกว่าแว่นตาทั่วไปเนาะ นักว่ายน้ำเนี่ยจะมีการกระโดดออกตัวเนาะ เวลาที่แว่นเนี่ยมันไปกระแทกกับน้ำเนี่ย มันจะไม่หลุด มันจะไม่เปิดออกมา น้ำมันจะไม่เข้านะครับ เวลาที่เราต้องออกตัวเร็วๆอะไรเงี้ย ตอนกลับตัวแล้วออกตัว streamline เร็วๆเนี่ย ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เนาะ แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยกับใส่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ใส่แล้วอาจจะเจ็บ แต่เชื่อว่าถ้าผ่านไปนานๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะชินไปเองนะครับ เป็นเรื่องปกตินะ คือมันเป็นรุ่นแข่งขันนะเกรดแข่งขันที่ถูกที่สุดแล้วของ Speedo นะครับ ซึ่งมันถูกจริงๆ เดี๋ยวผมเฉลยราคาอยู่ท้ายคลิปนะ เอาละครับ เดี๋ยวผมพาไปชมรูปลักษณ์ของตัวแว่นกัน สังเกตนะครับโลโก้เนี่ยเขาจะอยู่ตรงด้านบนซ้ายของแว่นนะ ตัวกรอบแว่นนะครับจะเป็นพลาสติกเกรดนะ ผมคิดว่าเกรดปานกลางอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ว่าไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่ใส่ได้เลยนะครับ ดูรอยดิเนี่ยคือผมใช้จริงนะ ใช้ไปประมาณครึ่งปีแล้ว โอ้โหรอยเต็มเลย เขาจะเคลือบประหลอดมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันเป็นสะท้อนเลย ตรงเนี้ยหน้าแว่นตรงเนี้ยเคลือบมาแน่นอน แล้วก็ ตรงด้านข้างของแว่นตรงนี้นะครับ เคลือบมาตรงนี้ อาจจะเคลือบไม่เต็มเนาะเสียดายนิดนึงทาง Speedo นะครับเคลมไว้นะครับว่าเคลือบ anti-fog มาด้วยก็คือกันฝ้าเขาจะเคลือบมาให้ข้างในนะครับแล้วก็กัน UV ได้ 100%ผมว่ายังไงก็กัน UV ได้ 100%อยู่แล้วดูจากรูปลักษณ์ของแว่นนะครับแว่นทุกอันเลยนะ ถ้าเขาบอกว่าเขาเคลือบน้ำยากันฝ้ามาให้เนี่ยใช้ไป 2-3 ครั้งเชื่อเหอะเดี๋ยวฝ้าขึ้นปกตินะครับเราต้องซื้อพวกน้ำยากันฝ้า เป็นสเปรย์ฉีดหรือว่าเป็นแบบทาก็ได้นะ เอามาทาไว้ทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มว่ายน้ำนะครับ อันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะ หรือถ้าใครไม่มีจริงๆนะ เชื่อไหมว่าน้ำลายของเราอ่ะมันจะทำให้แบบแว่นมันไม่เกิดฝ้าได้อะแต่ก็ผมก็ไม่แนะนำวิธีนี้นะครับ แต่ว่า ผมก็ใช้เหมือนกันตอนที่แบบว่ามันฉุกเฉินจริงๆแบบไม่มีน้ำยากันฝ้าอะไรเงี้ยต้องไปแข่งแล้วอะแต่ลืมออกมาต้องแข่งระยะไกลอย่างเช่นฟรีสไตล์1,500 เมตร ซึ่งมันใช้เวลาประมาณ 16-17 นาทีนะครับ ซึ่งยังไงฝ้าก็ขึ้นอ่ะก็อาจใช้น้ำลายบ้างนะ อันนี้เป็น trick เป็น trick ถ้าสมมุติเราใส่แว่นใช่ปะ ใส่แว่นอย่างนี้นะ ข้างหน้าเนี่ยเห็นชัวร์ๆเห็นชัวร์ๆแต่บริเวณเนี้ยผมเห็นลางๆแล้วไม่ชัดละทั้งข้างทั้งซ้ายทั้งขวาแบบเนี้ยจะไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ก็เพียงพอนะ ผมบอกเลยว่าเพียงพอไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ สิ่งที่ผมชอบแล้วก็เวลาที่ผมจะตัดสินใจซื้อแว่นสักอันนะครับ มันจะต้องมีอันนี้ครับ เขาเรียกว่า nose bridge หรือว่าภาษาไทยก็จะเรียกว่าสะพานจมูก บริเวณจมูกตรงนี้ คือต้องมีนะ ถ้าไหนไม่สามารถที่จะเปลี่ยนขนาดได้นะครับ ผมไม่ซื้อเลยอ่ะเขาก็จะแถมมาทั้งหมด 3 อัน ไล่ตามขนาดไปเนาะ รวมที่ติดมากับแว่นแล้วก็เป็น 4 อันนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ แต่วิธีการเปลี่ยนมันทำอย่างนี้นะ นี่ดึงออกมาเลยนะครับ ดึงมาเลย แต่ว่าอย่าบิดแรง บิดได้นิดหน่อยนะ แต่อย่าแรงนะ อาจจะออกแรงนิดนึง เดี๋ยวอึ๊บ นี่ มันก็จะหลุดออกมาอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะสามารถทำการเปลี่ยนได้เลยเนาะ แต่นี้เดี๋ยวผมขอใส่กลับเข้าไปก่อน ตอนบิดก็ระวังดีๆนะครับ แตกก็เสียดายอะต่อไปมาดูสายกันบ้างนะ สายนี้เป็นสายซิลิโคนนะครับ ถ้าเวลาเลือกแว่นว่ายน้ำนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเส้นเดียวอะเป็นเส้นเดียวแบบนี้ แล้วก็จะแยกได้ข้างหลังนิดหน่อยนะครับ มันจะไม่สามารถที่จะปรับความกระชับได้ไง ดูเวลาที่ผมใส่นะ ใส่ปุ๊บ อันนึงเนี่ยมันจะไปอยู่ด้านบนอะ อันนึงเนี่ยมันจะไปอยู่ด้านบนตรงนี้ครับ อีกอันนึงมันจะลงมาอยู่ด้านล่างมาเนี่ย เวลาที่ผมจับเนี่ย แบบนี้มันจะแยกออกจากกันนิดนึงนะครับทำให้มันปรับความกระชับได้ดีมากเลยอะแว่นที่สามารถที่จะแยกสายเป็น 2 อันได้นะครับ ขึ้นบนได้ขึ้นล่างได้อย่างเงี้ยดี อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ผมชอบแว่นตัวนี้นะส่วนวิธีการปรับนะครับ ง่ายๆเดี๋ยวใช้ตรงสีฟ้ามันจะได้เห็นชัด ดึงแถบแรกออกมาก่อน ดึงแถบที่2ออกมา นี่ครับ แล้วก็สามารถปรับได้เลย ปรับขึ้นลงได้เลย ถ้าสมมติโอเคแล้ว แล้วก็ใส่ กลับเข้าไป แบบนี้นะครับ เพิ่มความกระชับ ถ้ามันกระชับไปแล้วก็ปรับออก ถ้ามันหลวมไปแล้วก็ปรับให้มันแน่นขึ้นได้ อันสุดท้ายและองค์ประกอบสุดท้ายของแว่นตัวนี้ก็คือ บริเวณนี้นะครับ นี่บริเวณซิลิโคนนี้ตรงนี้มันจะบางมากนะครับ ใส่ไปแล้วเนี่ยบอกเลยเจ็บแน่นอน ถ้าใครไม่เคยใส่แว่นที่ตรงซิลิโคนตรงนี้มันเล็กขนาดนี้มาก่อนนะครับ ใส่แล้วเจ็บแน่ๆ ยังไงก็เจ็บอะแต่ว่าทนไปอีกนิดนึงเดี๋ยวเราก็จะชินเอง <laughs> อย่างที่บอกคือทำอะไรไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแว่นตาเนี้ยเหมาะกับใครบ้าง ก็เหมาะกับคนที่เริ่มว่ายน้ำจริงจังมากขึ้น หรือว่าจะเป็นคนที่ว่ายน้ำอยู่แล้ว แล้วก็มีปัญหาเรื่องน้ำเข้าแว่นบ่อยๆนะครับ ก็ตัวนี้แหละก็จะช่วยตอบโจทย์ได้ในเรื่องการกันน้ำนะครับ หรือว่าจะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเองก็ตามนะครับ ผมก็ยังใช้เลยนะ ถึงแม้จะไม่ได้ซ้อมว่ายน้ำแบบจริงจังแล้ว แต่ก็ใช้นะ ซึ่งอาจจะเป็นแว่นสำรองก็ได้นะครับ เผื่อแว่นหายหรือว่าลืมแว่นไว้นะครับ ก็ใช้เนี่ยเป็นตัวสำรองได้ มาสรุปข้อดีกันนะครับ 1เลย คุ้มค่าราคาที่จ่ายมันคุ้มแน่นอนอะราคาเดี๋ยวผมเฉลยถูกจริงถูกมากยอมใจอะ2คือสามารถแข่งขันได้เพราะว่าได้รับการรับรองจากฟีน่าเรียบร้อยแล้วทุกแมตช์นะครับ ทุกแมตช์แข่งขันเนี่ยใส่ตัวนี้แข่งได้เลยนะครับข้อที่3นะครับออกแบบมาให้รับแรงกระแทกได้อยู่แล้วเวลาที่เรากระโดดออกตัวลงไปเนี่ยลงน้ำเวลากระแทกน้ำชุ่มจะเป็นแบบจุดตัดสินเลยอะว่าน้ำจะเข้าแว่นหรือเปล่านะครับคือถ้ามันเข้าก็จะเข้าในตอนนั้นแหละแว่นหลุดไปบ้างอะไรบ้างมีนะสำหรับช่วงแรกๆที่ผมแข่งว่ายน้ำตอนเด็กๆเลยนะครับมีแล้วมันก็เซ็งเลยอะอ้าวข้อที่4นะครับคือปรับความกระชับได้เลยอย่างที่บอกว่ามันปรับได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็น nose bridge ไม่ว่าจะเป็นตัวสายไม่ว่าจะเป็นอย่างเงี้ยคือมันแยกออกจากกันนะครับมันปรับได้ดีนะความกระชับเนี่ยพูดถึงข้อดีนะครับก็ต้องมีข้อเสียอันนี้คือข้อเสียส่วนตัวผมนะครับส่วนตัวผมนะบางคนอาจจะไม่เป็นก็ได้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าใส่นานๆเนี่ยเจ็บเพราะว่าอย่างที่บอกว่าซิลิโคนคือมันเล็กอะมันเล็กเหลือเกินนะครับเป็นรุ่นที่ซิลิโคนเล็กเล็กตัวหนึ่งเลยนะเล็กเลยล่ะแล้วก็รูปลักษณ์ของมันนะมันอาจจะดูดีนะคือใส่แล้วมันก็โอเคนะครับแต่ว่าเมื่อเทียบกับแว่นตาว่ายน้ำรุ่นอื่นๆอ่ะผมรู้สึกว่า เรื่องความสวยมันยังไม่ได้อะถึงแม้แบบ ขยันทำสีสันออกมาเยอะเลยนะครับเอาละครับมาถึงจุดสำคัญของเราแล้วก็คือเรื่องราคา รีวิวที่ดีต้องมีราคาใช่ เฮ้ยไปลอกช่องแบร์ไตมานะเพราะว่าผมชอบดูช่องเขานะครับก็เลยขออนุญาต Copy มานิดนึงนะแหล่งที่ถูกที่สุดนะที่ผมเจอมาก็จะเป็น Super Sport นะครับผมไม่ได้อะไรจาก Super Sport นะครับแต่ว่าที่ไปเช็คราคามาแล้วเนี่ย Super Sport เนี่ยราคาดีที่สุดแล้วนะครับราคาเต็มของตัวนี้เลยนะครับ Speedo Vengeance Mirror จะอยู่ที่890 บาทนะครับแต่ว่านะเขาเซลล์อ่ะคือตอนนี้เขาเซลล์อยู่ราคาเนี่ยขายอยู่ที่623 บาทเองนะถ้าไม่ใช่รุ่น Mirror หรือว่ารุ่นที่ไม่ได้เคลือบปรอทนะราคาเต็มมันก็จะลดลงไป100ก็เหลือ790 บาทนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาเซลล์เหลืออยู่ที่553 บาทคือถ้าใครไม่เคยมีแว่นตาว่ายน้ำเกรดแข่งขันนะก็แนะนำว่าอยากจะให้ลองนะมันไม่แพงเลยนะครับความคุ้มค่าเนี่ยผมให้เลย9เต็ม10นะครับแต่ว่าถ้าซื้อราคาเต็มเนี่ยผมคิดว่าความคุ้มค่ามันจะเหลือสัก8ละความกระชับของแว่นนี้นะครับให้ไปเลย8เต็ม10ทีนี้เรื่องความสบายนะครับให้แค่6พอ ถือว่าไม่สบายเท่าไหร่นะครับแล้วก็ความสวยเนี่ยผมก็ให้แค่6นะมันไม่สวยเท่าไหร่ละครับแต่ความทนทานนะครับเอาไปเลยเต็ม10ดีมากใส่ลุยทะเลมา2ครั้งยังไม่เป็นไรเลยอะโหดอะดีอะดูนะยืดยืด ทนมากทนจริงๆนะครับอันนี้เอาละครับจบการรีวิวแล้วสำหรับแว่นแห่งการล้างแค้น เป็นแว่นตัวหนึ่งที่ใครที่ยังไม่มีแว่นเกรดแข่งขันนะครับก็ลองซื้อมาสักอันได้เนาะแต่แน่นอนว่าความสบายเนี่ยมันไม่สบายอยู่แล้วแต่ก็จะได้มาแลกมากับการมั่นใจว่าโอกาสที่น้ำจะเข้าแว่นมันน้อยมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะเริ่มแข่งขันว่ายน้ำนะให้ลองตัวนี้เลยนะครับใส่ลุยแดดได้นะครับมีประหลอดเคลือบเนาะอาจจะไม่เหมาะสำหรับ ว่ายตอนกลางคืนนะเพราะว่ามันค่อนข้างมืดผมไปลองมาแล้วว่ายตอนกลางคืนนะแต่ว่าว่ายกลางแดดกลางทะเลเนี่ยลุยไปเลยจัดเต็มไปเลยไปลองผมไปลองมาให้แล้วนะครับใครที่อยากจะให้รีวิวอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับจะพยายามหามาให้เนาะไม่ว่าจะทางสปอนเซอร์ของเราหรือว่าจะซื้อมาใช้เองนะครับแล้วก็ผมนี่มีอุปกรณ์ว่ายน้ำเยอะแยะเลยที่รอที่จะรีวิวนะครับติดตามได้เลยนะครับขอบคุณนะครับยอด subscribe แล้วก็ยอดไลค์ของทุกคนเลยนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันนะว่าอยากให้รีวิวอะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับการรีวิวครับ